ว้าว สีสวยๆค่ะเพื่อนๆ ลูกๆชอบกินเค้กที่พ่อแดนทำค่ะ
Kom i haven.
Den person, der taber, skal vaske op hele ugen.
Åh, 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 så er der fejl.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Somjit in Denmark
I dag er det børnenes fødselsdag. Hvordan øh, ทำขนมเค้ก og naboen ทำอาหาร
เดี๋ยวเรามาเข้าครัวทำอาหารไปด้วยกันค่ะเพื่อนๆ วันนี้ปรุงจะทำขนมปังหน้าหมูค่ะเพื่อนๆ ก็จะมีหมูบด สี่ร้อย กรัม แป้งข้าวโพด หนึ่งช้อนโต๊ะ ไข่ไก่ น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนชา น้ำมันงา หนึ่งช้อนโต๊ะ กระเทียมพริกไทยรากผักชี ซีอิ๊วขาว หนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำมันหอย หนึ่งช้อนโต๊ะ ใส่ส่วนผสมทั้งหมดลงไปในหมูเลยค่ะ น้ำมันงานี่ทำให้เนื้อหมูนุ่มค่ะ แป้งข้าวโพดตามลงไปเลย อืม กลิ่นหอมน้ำมันงากับกระเทียมพริกไทยรากผักชี หมูบดที่เราไปซื้อเนี่ยเราก็สามารถเลือกซื้อว่าจะเอาความมันกี่เปอร์เซ็นต์ที่อยู่ในหมูบดได้ค่ะ เขาจะเขียนติดไว้ที่กล่องเลยค่ะว่ามีไขมันปนอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ นวดส่วนผสมให้เข้ากันแล้วก็ปิดแรปนำไปพักไว้ในตู้เย็นสัก ยี่สิบ นาที วันนี้ปรุงทำน้ำยาขนมจีนด้วย อันนี้เป็นเครื่องแกงที่ปรุงปั่นเองค่ะ ปรุงจะใส่ปลากระป๋องเดนมาร์กค่ะ น้ำตาลค่ะ น้ำปลา น้ำปลาร้า อันนี้เป็นกระชายที่ลูกสาวเอามาให้จากเมืองไทยค่ะ กระชายสดๆเลย ใส่ลูกชิ้นปลาลงไปด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นขมิ้นผงออร์แกนิกค่ะเพื่อนๆ ใส่ลงไปด้วย สีจะได้สวยๆค่ะ วันนี้ปรุงจะใส่กะทิลงไปประมาณสี่ช้อนค่ะ กลิ่นหอมกระชายฟุ้งเลยค่ะ น้ำยาของปรุงจะกึ่งน้ำยาป่าแล้วก็น้ำยากะทินิดหน่อย ลูกๆจะได้กินได้ค่ะ อันนี้เป็นใบมะกรูดที่ลูกสาวเอามาให้จากเมืองไทยค่ะ พอลูกชิ้นสุกแล้วปรุงก็จะใส่ต้นหอมลงไปด้วยค่ะ น้ำยาขนมจีนของเราน่าทานมากเลยค่ะ วันนี้ปรุงต้มตีนไก่ด้วยนะคะเพื่อนๆ แต่ว่าปรุงไม่ใส่ลงไปในนี้ค่ะ ใส่จานไว้ต่างหาก รสชาติเราเติมตามใจชอบของเราเลยค่ะ ว้าว สีสวยๆค่ะเพื่อนๆ น้ำยาขนมจีนของเราก็เสร็จแล้วค่ะ แดนกำลังแต่งหน้าเค้กอยู่ค่ะเพื่อนๆ ลูกๆชอบกินเค้กที่พ่อแดนทำค่ะ เดี๋ยวปรุงจะทำน้ำอาจาดเอาไว้กินกับขนมปังหน้าหมูค่ะ อันนี้เป็นแตงกวาญี่ปุ่นค่ะ แครอท ก้านผักชีหั่นฝอย ปรุงจะใช้น้ำจิ้มไก่ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่มะนาวลงไปแก้เลี่ยนค่ะ ผสมให้เข้ากันเลย เดี๋ยวน้ำแตงกับแครอทก็จะออกมา น้ำอาจาดของปรุงจะมีกลิ่นหอมของผักชีค่ะ ผสมให้เข้ากันก็เสร็จแล้วค่ะ หมูของเราก็หมักได้ที่แล้วค่ะเพื่อนๆ เอาหมูมาวางบนหน้าขนมปังเลยค่ะ ขนมปังอันนี้ปรุงเอาไปอบให้แห้งก่อนค่ะ เราจะทาไข่ลงไปเลยค่ะ ใส่พริกหยวกลงไปด้วย
Så, så ringer jeg først derefter.
ผักชีลงไปด้วยค่ะ ทำกินเองเราก็ใส่หมูเยอะๆได้ค่ะ แต่อย่าเยอะมากเวลาทอดเดี๋ยวจะไม่สุก น้ำมันร้อนแล้วเดี๋ยวเรามาทอดขนมปังหน้าหมูกันค่ะ ใช้ไฟกลางทอดค่ะเพื่อนๆ หมูจะได้สุกก่อนที่ขนมปังจะไหม้ ใช้ไฟอ่อนเกินก็ทำให้อมน้ำมันค่ะ
Far, farmor kommer ikke vel?
Mm. Hvad?
Hun kommer ikke vel?
Jo.
พอเนื้อหมูสุกแล้วก็กลับเลย
Den lille pasning.
สีเหลืองขนาดนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ
Åh, skal du også huske, det står der noget? Lad os se.
ขนมปังหน้าหมูของเราก็ทอดเสร็จแล้วค่ะ วันนี้ลูกสาวนาตาลีก็มาช่วยจัดโต๊ะให้ค่ะเพื่อนๆ อาหารที่เราจะกินกันก็จะมีน้ำยาขนมจีน อันนี้จะเป็นผักสลัดค่ะ ถั่วงอกนี่ปรุงก็เพาะเอง ขนมปังหน้าหมู น้ำอาจาด อันนี้น้ำจิ้มที่เราจะกินกับห่อผัก ขนมจีน นี่ค่ะตีนไก่ <laughs> ของโปรดของลูกสาวคนโต อันนี้ปลาแซลมอนย่างในกระทะค่ะ แล้วก็มีข้าวสวยด้วยค่ะ สำหรับคนนี้ก็มานั่งรอเล่นเกมกันอยู่ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ย่าก็มากินอาหารกับพวกเราด้วยค่ะ
Ja.
มาทานอาหารในวันคล้ายวันเกิดของลูกแฝดของพวกเราด้วยกันค่ะเพื่อนๆ
Det var så lidt. Skal vi
Skal, skal du have lidt surl her?
agurker?
Agurke?
Ja, gurk.
Det
Du kan lige hurtigt tage.
Et par stykker.
Skal du have den her?
Kun, ja, det er rigtigt.
Det er lidt surt.
Nej, tak.
Nej, tak.
Jeg er så sød.
<laughs>
Nej, det var så surt.
Nej.
ปรุงดองผักกะหล่ำปีไว้แดนถามบอกว่าแม่จะกินไหมของเปรี้ยวๆ แม่บอกไม่เอาฉันแม่กินถั่วงอกที่ปรุงเพาะ
Skal du have en rødbede?
Ja, øh.
Det her så meget
Det smager godt, mor.
Ja, skål.
Smager godt.
Tillykke med fødselsdagen.
Ja.
Tillykke med seksten
Ja.
Det er ikke min, det her.
Skål!
Det er min.
Skål! โชคดีค่ะ
Lykke med fødselsdagen.
Børne?
พาคินคุณยายทำไอ้ปลาไว้ให้อะลูกอืมกินอะไรอะกินกินขนมจีนกับซอสเหรอ ลูกชิ้นด้วย
คอยหน่อยไหมได้ไหมครับ
นาตาเลียชอบกิน
Åh,
Tak.
Hvad vil du have, Jeppe?
Åh, kæmpe flot.
Og noget der sover.
ขนมจีนนะคะเพื่อนๆ ขาดไม่ได้ บ้านนี้ต้องกินแบบเส้น
Er det rigtigt?
Nå.
ๆลูกชิ้นกระเด็นใส่ผักกินแล้ว
Hold da op.
กะหล่ำปีดอง
Nå, nok
ปรุงดองเองค่ะเพื่อนๆ
Det er dengang I
กินขนมปังหน้าหมูกับน้ำอาจาดก่อนค่ะ อืมเอาขนมปังไปอบให้แห้งก่อนค่ะเพื่อนๆ หรือไม่ก็ไปตากแดดก่อนค่ะ ผึ่งลมให้แห้ง
Ja, anbefaler stege.
ทอด
På do, på do, på do anbefaler stege.
กรอบ
Og de andre, det er mere den anden. Ja.
Pinoen, det var til... Øh,
Det er fælles. Ja, ja, yes.
ไม่ยากกินขนมปังหน้าหมูบอกว่าอร่อยค่ะ
Man kan købe i forhold til alkohol.
Mm. Hvad er det? Sådan fem procent.
fem procent.
Mm,
Har I lavet noget i dag?
Men øhm, ja.
Nej, vi har ikke lavet noget der.
Nej. Må jeg spise?
Nej, der laver vi slet ikke noget.
Nå, hold.
Okay.
Mm. Dejligt.
Det er traditionen.
Ja, jordbærkage smager godt godt.
Så har vi jo lige.
ถั่วงอกเพาะเองอะกรอบกรอบค่ะเพื่อน
Hvor fik I købt den?
Og vi er.
Hvor fik I købt jordbærkagen henne?
Nå, øh, det er nogle torsdag.
ๆผักเลดิสเดนมาร์กลูกใหญ่ๆ
Ja, skål. Skål.
Vores andre, vi er bare sultne.
คงไม่ได้ทำขนมปังหน้าหมูให้แดนกินสักทีค่ะเพื่อนๆแดนบอกว่ากรอบมากเลย
Men man kan. En af de få ting i livet, jeg bare siger mig.
กินกันไปก็คุยกันไปอร่อยมากเลยค่ะ เพื่อนๆได้อะไรทานกันบ้างคะวันนี้ เอาอาหารอร่อยๆออกมานั่งทานด้วยกันค่ะ
Ja, menneskelig øh, opførsel. Og så bare sådan, de er meget, meget flinke omkring det. Går ikke op i det, og du ser grim ud, eller ser.
Ja. Men øh, grunden til, at der er ikke så mange, der føder derovre, det er fordi, jeg tror, at det, det er mænd.
ปลาแซลมอนห่อผัก
Det er okay.
Ja, ja, det synes jeg. I T N T dengang.
Okay.
Der var transportvirksomhed,
Ja.
Som også leverede post derude, eller leverede varer, varer derude, så kunne jeg arbejde i.
กินอิ่มแล้วก็เพื่อนๆ นอนเล่นไปเล่นมาหลับเลยค่ะ
Ja.
กินเสร็จแล้วก็ช่วยกันเก็บค่ะ
Ja,
I dag den jeg fødselsdag, det har det jo i dag. Og hør nu her, hvordan vi alle hurra har vel. Og hør nu her, hvordan vi hurra har vel. Hurra, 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 hurra.
Velkommen.
Hey! Og hør nu her, hvordan vi alle tromme vil. Og hør nu her, hvordan vi tromme vil. Tromme, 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 hey!
Skal vi sige hurra seks gange? Og så skal I hoppe ned fra stolen.
Ja.
Ah, en, to,
tre, to, en, go.
Oh!
Hvor gammel bliver I? Hvor gammel bliver I?
seksten.
Åh, seksten år.
Hold nu op.
ตื่นแล้วเหรอเนี่ยฮะ
Skal vi så have et stykke
ลุกขึ้นลุกขึ้นลุกขึ้น
Skal vi have
Det giver uheld.
Åh, det kan være et stykke, det der.
Okay, det er tilbage.
Hvem skal
Det går meget på den her.
Det må ikke,
Okay, okay, hvad
ikke den første vente.
เอ อ
Må jeg vente?
เดวิดมือฮอลแล้ว
Jeg venter. Venter. Øh, flot.
Og til farmor.
Værsgo, far.
Der er også en lille smule her.
เค้กผลไม้ค่ะเพื่อน
Something about it.
Jeg skal bare en smag.
David, David, tag kniven. Åh. Åh, der er også en hel masse her.
ๆ ทำเค้กกินเองไม่ต้องไปซื้อประหยัดด้วยแล้วก็อร่อยถูกใจด้วยค่ะเพื่อนๆ ทานเค้กด้วยกันค่ะเพื่อน
Det var en god tom.
Det kan du mene.
God.
Um, tak for mig.
Det kan jeg lide.
Mm. Og sådan der.
Skulle du ud i, øh,
Så lader
skulle ud ude i Dabbersøen. Og så havde jeg, så havde jeg søgt uden at stoppe. Så var jeg så tæt på at slå ham. Ja, jeg var, jeg var allerede i
Det, det mener du på.
Fordi jeg var altså lidt forventer, forventer. Jeg var ikke løbe stil.
ของขวัญจากพี่สาว
Åh, penge! Ej, tak. Tak, tak.
Du kan ikke engang læse, hvad jeg har skrevet. Altså, helt ærligt.
Selvfølgelig læser man det.
Helt ærligt.
Ja, dem, øh, jamen, de er jo ens.
Nå, tak.
Så det er nok lige meget.
Tusind tak. Tak, farmor.
Så må vi se, hvad der sker.
Er de penge igen?
Det ved jeg ikke, hvad de får.
Og det bliver jo Rio i dag, altså.
Jeg er glad for de her penge.
Ja.
Åh, læs det først, I siger. Åh.
Ja.
Det er endnu sværere. Hvordan kan jeg læse det der, vi læse
Skal, skal, skal jeg læse
Nå,
hvad, hvad,
farmor.
Tusind
tak. Farmor, tusind tak.
Ja, velkommen. Ja, kan vi få, kan vi få krammet?
Ja.
Mm-hmm.
Jeg skal da tage billede.
Ja. Mm.
Okay, giv mig lige nogle hundrede, altså.
Total gangster. Altså. Det er lige meget.
เด็กๆก็ดีใจได้สตางค์วันเกิด
To.
Åh,
Øh.
tak.
Og sådan, ikke hun sov bare der, gjorde hun ikke?
Jo, hun lavede faktisk ikke så meget.
Ja.
Skål, mor.
Altså, øh, det var så sjovt.
Men jeg det der ikke hun faldt ned i gulvet. Hvad var det nu?
ช็อกโกแลตรสมะพร้าวกับเพื่อน
Men og hun var påvirket, ikke? Og så sådan der.
Formation Party øh, første gang, så kendte jeg rigtig mange.
Man skal, det er så fint nok at, at gå og se, hvad, hvad,
Jeg havde, jeg havde ikke mulighed.
hvad, hvad, hvad,
Ja, ja, men jeg havde ikke mulighed. Jeg har, jeg har billeder.
Men det er klart, at hvis man er i tvivl, så lige se. Ja, ja, ja.
Hvad
Hvad, hvad siger du?
นั่งคุยไปคุยมา กินขนมเค้กกิน
Nej, okay. Ah.
เดวิดอยากลองมั่ง
Kom så, David.
Uh, kom så, David. Tag familien til ære. Stå på spil her.
Jeg kan ikke den.
Jo.
Kom så.
Jo. Kom så, kom så. Ej.
พี่กับน้องงัดคอกัน
Hvor stærk du.
Kom så, kom så,
Hvor stærk du.
En af dem.
Den person, der taber, skal vaske op hele ugen.
Hallo,
Åh, så er der fejl. Kom så, helt ud, helt ud.
Vaske op.
Helt ud.
Toilet med en tandbørste.
Kom så.
Okay, det her er bare lige, altså. Vi kan, vi kan ikke tage hinanden ned.
Åh, vi er lige stærke, eller
Ja.
ไม่มีใครชนะใคร ต่างคนต่างยอมแพ้กัน
Vi er lige.
นาตาเลียที่นวดหัวให้ย่าย่าชอบ
Uafgjort, ikke uafgjort.
Ja, hvor dejligt. Du kan blive ved. Det er skønt.
หวีผมให้ย่าแล้วก็เอาน้ำมันใส่ผมให้ด้วย
Du kan bare gøre, som du vil, Natalia.
Hver gang du kommer, så skal jeg nok
ลูกสาวคนโตจะไปส่งย่าค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็กอดลากัน
Hvis jeg er hjemme, så, så, så joiner jeg bare dig. Okay? Men har
Ses. Tak for en dejlig
Hvis jeg er
Det skal mor, vi ses, ikke?
Ja, det gør vi. Ja.
Ja, det er det godt, ikke? Vi ses igen.
Kom, Marken.
Ja, det er godt.
Ja, i lige måde. Og tak for i dag.
Pakken, kom. Pakken.
Og, og kage til ham.
Yes, yes, yes. แล้วเดวิดกับนาตาลีช่วยกันพาย่าลงไปขึ้นรถพี่สาวค่ะ
Ja.
แดนลงไปส่งด้วย
Okay, de går bare ned.
คนแก่ขึ้นลงบันไดก็ลำบากค่ะเพื่อนๆ ขาก็ไม่มีแรงแล้ว ดีนะวันนี้แม่มาหาพวกเรามากินข้าวกับลูกกับหลานได้ หลานก็เป็นห่วง
Hvor er den her pose?
ฟ้าหะเลย
Skal jeg holde den frem?
Nej, nej, nej.